ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกับยูทีพลอยใสฟาร์มนะครับพี่น้องเด้อสำหรับพลอยใสฟาร์มกับเป็นฟาร์มในเครือของเปียกฟาร์มนะครับพี่น้องกับอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้เพิ่นก็มีงัวมาให้พี่ให้น้องได้เยี่ยมชมเยอะครับเด้อพร้อมเปิดราคาคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับอ่าก็เป็นงัวลูกผสมสวยๆงามๆนี่แหละครับพี่น้องครับอ่ะมาเบิ่งกันอยู่นี่นะครับพี่น้องครับของอ่าพลอยใสฟาร์มนี่พี่น้องมื้อนี้เพิ่นมีมาให้พี่ให้น้องจักโตแล้วก็ จะมีมาเปิดราคาโตละเท่าไหร่เด้อครับพี่น้องครับอ่าจะมาพูดคุยกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ามื้อนี้มีมาให้พี่ให้น้องจักโตครับผม
มีสี่โตวค่ะ
มีสี่โตนะครับเนาะเอา
จ้า
เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเบิ่งเอาแนะนำตัวไหนก่อนครับ
เอาเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับพี่น้องครับเอานี่นะครับพี่น้องเด้อตัวแดงๆเข้มๆนี่ตัวนี้เป็นลูกขอญาติของพ่อใดครับนี่
ตัวนี้เป็นลูก CY ศูนย์เก้าหกค่ะ
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก อ่านี่ตีเบอร์ส่งจดเอฟเลยนะครับพี่น้องครับหมายเลขศูนย์หกสามนะครับพี่น้องครับ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ตัวนี้จักเดือนละครับ
ตัวนี้ได้ได้สิบเอ็ดเดือนแล้วค่ะ
สิบเอ็ดเดือนนะครับท่านได้ถึงขวบปีแล้วครับพี่น้องครับ
สิบเอ็ดเดือนกว่า
อ่าแต่ว่าตัวนี้ท่านเอ็ดเขาเด้อตีเอ็ดเขาอยู่เป็นบ่ครับนี่
จ้าเฮ็ดเฮ็ดค่ะ หมอนัดอีกประมาณมือสองมือนี่แหละค่ะ
อ๋อมือสองมือนะครับพี่น้องครับ
เฮ็ดเฮ็ดทุกตัว
เนื้อหนังย่นๆแบบนี้แหละครับพี่น้องทายาท ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ส้นสูงตัวนี้ก็สี่ร้อยสามสิบบวกได้นะครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนหน้าหูดำนะครับพี่น้องครับแล้วก็ขอขาดำนะครับพี่น้องเด้ออ่า อ่านี่นะครับเพิ่นมักหยอกครับพี่น้องเราสิพาวนเบื้องทางไทยครับพี่น้องครับอันนี้
มักหยอก
อ่า ดูส่วนท้ายจิ้มดำๆนี่ครับพี่น้องครับเอาอันอยากจะได้แบบนี้ นมสี่เต้าไม่มีติ่งนะครับพี่น้องเด้อเราสิพาเบื้องอ่าด้านข้างด้านนี้สวยๆครับพี่น้องครับเออนี่แหละครับผมใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ เอาอ่าตัวนี้นี่ห้องไว้ที่เท่าไหร่ครับลูกซีไว้นี่
อยู่เจ็ดหมื่นเก้าค่ะ
เจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับพี่น้องครับนี่แหละเดี๋ยวเบิ้งมุมกว้างแล้วก็ให้เบิ้งเนื้อหนังใกล้ๆครับพี่น้องครับเนื้อหนังนะครับเนาะ อ่าเนื้อหนังส่วนขาเป็นยังไงนะครับพี่น้องครับขามันเทียงบ่พี่น้องขาตรงบ่นี่แหละครับเด้อเทียงทีดีครับผม อ่ะนี่แหละครับผมขาหลังนะครับเนาะ เอาส่วนท้ายนะครับเด้อพี่น้องครับ
เห็นไหม
นี่แหละเงาหางครับผมอ่า นมสี่เต้าช่วงล่างนะครับพี่น้องเด้อเอาใครอยากจะได้แบบนี้ครับ อ่าบัดนี้ตัวต่อไปแนะนำตัวไหนครับ
กะตัวนี้ค่ะ
ศูนย์หกสี่นี่นะครับเนาะ
จ้าศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่สวยๆนี่นะครับพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นงวดไอ้ของพ่อใดครับลูกพ่อใดนี่
ตัวนี้เป็นลูกของ KF สามหนึ่ง ค่ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับส้นสูงตัวนี้ก็น่าจะร้อยสามสิบเจ็ดได้นะครับพี่น้องครับจะสูงก็ตัวแรกนิดนึงนะครับพี่น้องเด้อ อ่านี่นะครับใครอยากจะได้แบบนี้หมายเลขศูนย์หกสี่นะครับในส่วนของพลอยใสฟาร์มนะครับพี่น้องซื้อแบรนด์เพิ่นที่จดกับ พี เอส เอฟ นะครับพี่น้องครับ อ่านี่นะครับหมายเลขศูนย์หกสี่เออนี่แหละสวยๆส่วนหน้า ทายาท เค เอฟ สามหนึ่ง อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้สิบเอ็ดเดือนกว่าค่ะ จะเข้าขวบแล้วค่ะ
สิบเอ็ดเดือนกว่าๆจะชนขวบปีเลยนะครับพี่น้องครับ
ค่ะอีก อีกสี่ห้ามื้อเข้าขวบแล้ว
อ่ารูปร่างสูงใหญ่ขึ้นกัน ตัวนี้เขากับว่าท่านเห็นแต่ว่ามันจะเป็นหัวโล้นแหละครับพี่น้องตัวนี้เอา ใครอยากจะได้แบบนี้ก็ มาเอานะครับพี่น้องครับ วันนี้ลูก เค เอฟ ตัวนี้นี่เปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับนี่
เจ็ดหมื่นเก้าคือกันค่ะ
เจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับพี่น้องครับ โอ้แสดงว่าเจ็ดหมื่นเก้าพันสองตัวอีกตัวหนึ่งเจ็ดเจ็ดหมื่นเก้าพันนะ
ก็คือกันค่ะ
สามตัวนี่เจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับมาเบิ่งว่า
<laughs> จ้ะ
อ่าตัวนี้นี่ค่ายาของพอได้ศูนย์หกห้านี่ครับ
ตัวนี้โซนทองหาเป็นลูกของเจมบอลค่ะ
ลูกของเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับพี่น้องครับอ่ะนี่นะครับพี่น้องครับสายอ่าผลงานของเจมบอลนะครับพี่น้องครับขากับว่าเป็นหน่อยคือกันนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับผมใครอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องครับ อ่า เจ็ดหมื่นเก้าพันทั้งสามตัวนะครับนะ
ค่ะ
เป็นวัว เอฟ หนึ่ง ที่อ่าตีเบอร์แล้วก็ส่งจด F ทั้งสามตัวเลยนะครับเด้ออ่ะใครอยากจะได้นี่ส่วนหนาครับผมอ่า สวยๆงามๆนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ ของทั้งพลอยใสฟาร์มนี่อันนี้มีงัวเหลืออยู่ อ่าสี่ตัวนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ปกติก็ที่หลายก็นี่นะครับพี่น้องเด้อเนื่องจากก็ที่มีคนมาเอาอยู่เรื่อยๆนะครับพี่น้องครับเพิ่นก็ขายออกไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ
ขายออกมาแล้ว
เอาใครอยากจะได้ตัวไหนชอบตัวไหนก็มาเลือกเอาครับพี่น้องครับ อ่านี่นะครับเด้อ นอกจากสามตัวนี้แล้วก็ที่มีอีกตัวหนึ่งแม่เท่า
จ้ะเป็นเป็นแม่แยกลูกค่ะ แยกลูกออกประมาณสองมือว่าหันนะคะ
โอ้แยกลูกไปแล้วสองมือนะครับพี่น้องครับจะเป็นง้อขาวง้อเท่าขาวโบดนะครับเนาะ
จ้า แม่นค่ะ
ทางนั้นนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ้งมูนี่แล้วก็จังสิพาไปเบิ้งตัวฝุ่นนะครับพี่น้องครับนั่นนอนอยู่พูนนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งแม่ขาวตัวนั้นกันครับบัดนี้ อ่า นี่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาไปดูตัวนี้ครับผม อ่า ตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ อ่ะ มันขึ้นบ่ครับนี่
ไอ้มันมันมันจะมันจะมีน้ำเมือกดิค่ะ
โอ้ไม่น้ำเมือก
แมนค่ะ แต่ว่าหังหังบ่ทันได้ได้ผสมดอกเพราะว่ามันมันบ่ทันได้ชัดปานใดไหมค่ะ
อ่ะ บ่ท่านชัดเป็นเป็นสัตว์บ่ท่านชัดเจนนะครับพี่น้องครับ
แมนค่ะก็รอให้มันชัดเจน
อ่ะก็คือลูกที่แยกไปไอ้ลูกตัวนั้นอายุจักเดือนเหรอครับลูกที่แยกไป
ลูกได้ หกเดือนค่ะ
ลูกที่แยกไปนี่หกเดือนแล้วนะครับเด้อนี่แหละครับในส่วนของตัวใหญ่แม่มันนะครับพี่น้อง
ค่ะ นมไข่
นมยังไข่ใหญ่ๆอยู่ครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเป็นงัวสายกระทบครับพี่น้องครับเป็นวัวเทานะครับพี่น้องเดี๋ยวที่พาเบิ้งใส่แดดทางนี้นะครับพี่น้องเด้อ
ใกล้จะขึ้นแล้วล่ะ
อ่านี่นะครับพี่น้องตัวใหญ่นะครับเด้อส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่
จ้ะจะเป็นสัตว์แล้ว ร้อยห้าสิบห้าถึงร้อยหกสิบได้ค่ะ
ร้อยห้าสิบห้าถึงร้อยหกสิบนะครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้แบบนี้เอาเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ห้าหมื่นเก้าค่ะ
ห้าหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับนี่โครงสร้างรูปร่างสูงใหญ่ๆแบบนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อเอา นี่นะครับพี่น้องครับโอ้เบื้องทางนี่เนี่ยโตสูงใหญ่เลยพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องครับถ้าอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้ออยู่ที่อ่าห้าหมื่นเก้าครับผมเอา ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับบัดนี้ครับ
ศูนย์หกสาม
ครับ
เจ็ดสามสี่สองสามสองหกจ้ะ
อ่าแล้วก็ช่องทางการติดต่ออย่างอื่นล่ะครับ
กะไอ้เฟซบุ๊กค่ะพลอยใสฟาร์มค่ะ
Facebook พลอยใสฟาร์มนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดสนใจแบบใดอยากจะได้แบบใดนะครับพี่น้องครับเอานี่แหละครับพี่น้องพวงนมใหญ่ๆอยู่นะครับพี่น้อง
จ้า
อ่าอยากจะได้แบบใดก็ขอมาเลือกเอาเด้อครับเด้อซึ่งภายในเปียกฟาร์มอยู่นี่ก็จะมีอ่าสามฟาร์มนะครับเนาะที่เป็นสามเจ้าของอยู่นี่ก็จะมีเปียกฟาร์มมีอ่าพลอยใสฟาร์มแล้วก็อีกฟาร์มหนึ่งหันสาฟาร์มนะครับเด้อก็จะมีลักษณะงัวที่เขามานี่นะก็อ่าลักษณะสวยๆแหละครับพี่น้องครับเป็นงัวเอฟนะครับเนาะที่เป็นอ่าเอาเขามาตีเบอร์แล้วก็ส่งจดนะครับพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้ที่ตัวใหญ่ๆตัวนี้แหละครับพี่น้องครับก็ขอสวัสดีครับ